ที่ทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยนะคะช่วงต้นเดือนตุลาคมคุณโอ๊ตก็เริ่มให้คนงานเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาสังเกตว่าที่ดินที่ซื้อมาอยู่ใต้สายไฟฟ้าแรงสูงก็เลยมีการถามไปกับแม่ของสุรพลนะคะบอกว่ามันสามารถจะสร้างบ้านได้หรอแม่ของสุรพลตอบแบบนี้บอกว่าสร้างได้แต่โอ๊ตขยับไปสร้างริมๆไปสร้างอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากสายไฟ ทีนี้ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะตอนที่คุณโอ๊ตกำลังสั่งคนงานให้เอาดินมาลงเพิ่มมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเข้ามาทั้งหมดสี่คนมาบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้ห้ามปลูกสร้างบ้านห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆให้ทำการเกษตรอย่างเดียวตนก็เลยถามเจ้าหน้าที่ไปนะคะว่าแล้วทำไมเจ้าของที่เดิมเขาไม่บอกว่ามันสร้างบ้านไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าเจ้าของเดิมเขาได้เงินค่ารอนสิทธิ์จากการไฟฟ้าไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาวัดระยะให้สรุปแล้วคือทั้งแปลงค่ะไม่สามารถจะปลูกสิ่งก่อสร้างได้เลยทั้งแปลงนะคะถึงขนาดที่อย่างที่พี่หนุ่มบอกค่ะก็คือถ้าเลี้ยงปลาปลาก็ตาย ก่อนหน้านี้ค่ะคุณโอ๊ตบอกว่าก็รู้นะคะว่าป้าที่อยู่แปลงข้างๆเคยโดนไฟดูดขณะที่กำลังตัดต้นไม้ต้องเข้าโรงพยาบาล
โอ้นั่นคุณผู้ชมเห็นไหมบนหัวนั่นน่ะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
สายไฟแรงสูง
สายไฟแรงสูงไงแล้วเขามีระยะเขาด้วยนะอ่า
ค่ะ
เนี่ยครับคือหลังจากนั้นผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะทางคุณโอ๊ตเนี่ยก็เดินทางไปที่สำนักงานการไฟฟ้านะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงดังกล่าวและในวันต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยก็โทรมาแจ้งบอกว่านายสุรพลนะคนที่ขายที่ให้เนี่ยนะรับค่ารอนสิทธิ์จากการไฟฟ้าไปแล้วจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่จึงได้มีการโทรไปสอบถามนะฮะทางฝั่งของคนคนที่เขาขายที่มาให้ก็ได้รับคำตอบบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยจะมาเปรียบตนได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อที่ของตนแล้วก็มีโฉนดอยู่ด้วย อ่าหลังจากที่คุยกันนะฮะก็เห็นว่าทางฝั่งคนขายเนี่ยมีที่ดินเหลืออยู่ข้างๆจึงบอกว่าขอแลกหน่อยได้ไหมคุณสุรพลคุณสุรพลก็บอกว่าเอ่อได้แต่ว่าขออีกหกแสนนะ
อืม
อ่าเธอเองก็เลยรู้สึกว่าอ้าวทำไมเอาเปรียบเขาจังนะเพราะไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกว่าที่ดินตรงนี้มันสร้างบ้านไม่ได้พอขอเงินคืนก็ปฏิเสธด้วยและท้าทายว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องร้องเอาเนี่ยฮะเอาลองฟังดูครับ
บ้านเขาอยู่ปากทางเข้า พามาดูที่ลูกชายเขา เขาก็ชี้หมุดให้ดูให้ดูว่าหมุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ เนื้อที่เท่านี้นะ ขายให้ล้านหนึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาสี่คน ได้มาบอกพี่ว่าเนื้อที่ตรงนี้ห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆทุกอย่างให้ทำการเกษตรได้อย่างเดียว แล้วทำไมเจ้าของที่เขาไม่แจ้งเราอะแล้วเขาก็มาวัดให้พี่ดูว่ารัศมีไฟฟ้ามันไปถึงไหนถึงไหนสรุปแล้วคือเขาวัดเฉียงไปเฉียงมาก็คือทั้งแปลง ทั้งแปลงที่พี่ซื้อไว้ เขาพูดกระทั่งว่าเลี้ยงปลาปลาตายอ่ะคือเงินค่าที่ดินที่ซื้อขายกันที่พี่สูญเสียไปทั้งหมดเพราะพี่อ่ะลงเข็มแล้วถมดินแล้วพี่ไม่สามารถขนของออกได้ถูกไหมนอนร้องไห้ทุกวันค่าภาษีการโอนอยู่ที่เก้าแสนสองแล้วพี่มาปรับดินจ้างแมคโครจ้างคนงานก่อสร้างหมดไปประมาณล้านล้านสามกว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากถ้าจะจบจริงๆอ่ะมันน่าจะจบอยู่ที่ล้านห้าที่ที่ของเขามีอยู่มาให้พี่แลกกันตอนนี้พี่คงไม่อยู่แล้วแหละอยู่ไปมันก็คือว่าอ่ะพ่อแม่เขาอยู่ปากทางเราอยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็มองหน้ากันไม่ติดอยู่ดีถ้าเราได้เงินคือเรายังสามารถที่จะไปดูตรงอื่นได้ก็มีขายเยอะแยะที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจากเนื้อข่าวนะฮะที่ทางทีมข่าวเขาส่งมาก็คือคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของนายบุญทานช้างจันทร์นะฮะซึ่งแกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่าไอ้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันมีเหตุลักษณะนี้บ่อยส่วนมากคนที่มาซื้อเนี่ยจะไม่รู้หรอกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะมันทำอะไรไม่ได้มันไปปลูกสิ่งก่อสร้างไม่ได้เพราะมันอยู่ใต้สายไฟ แล้วก็เจ้าของที่เนี่ยก็บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดหรือเปล่ามาอย่างนั้นนะคือถ้าเกิดว่ามีใครปลูกบ้านไปแล้วเนี่ยนะทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหรือออกไป ต่อมาก็มีคนมาซื้อที่ผ่านในหน้าทางออนไลน์จ่ายเงินกันจนจบพอมาดูอีกทีเนี่ยถึงรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยเอาไว้แบบนั้นแหละนะเออต้นต้นไม้เนี่ยก็รกร้างไปหมดนี่ฮะ เขาบอกมีอีกหลายรายนะที่ไปซื้อ